ได้เลย ขอบคุณค่ะ
4-1แล้วเหรอได้ค่ะ ต่อมานะคะต่อมา ลุยเซอร์ได้ไหม
ไม่ได้
ลุย
ห้าหนูห้าแล้วเหรอ
จ้ะ
คุณปาล่ะ
สองค่ะ ใกล้เคียงใกล้เคียง ยังได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าได้นะคะมาค่ะสีต่อมาจ้า หวงเซอร์
หวงเซ่อ หัว
ได้ไหมไหนก่อนกันมา
ได้เลย ขอบคุณค่ะ
ไม่ทัน6-3ปาดเหงื่อแป๊บ สีต่อมาจ้า ครบเนี่ย
จ้า
มา เอาให้ได้คะแนนเยอะสุด อ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ มันซ้ำแล้วนะซ้ำแล้วนะห้ามซ้ำของนะ
ไปจืดสีอะไรอ่ะ
อ่ะ ป่ายเซอร์ป่ายเซอร์
สีอะไรอ่ะ
สีอะไร ได้ไหม
ไม่ได้
สีขาว ห้ามซ้ำของเดิมนะ
หนึ่งสองสามสี่
ไม่ทัน โอ้ ตอนนี้ของเต็มโต๊ะเนี่ย เก้าเราสิเนาะ
ไม่เป็นไรจนกว่าจะหมดเวลาเลย
ได้ มาต่อมา โอ้ยมาอีกแล้ว
เปิดหงเสื้อ
ได้นะ
หนึ่งสองสาม
นี่ คุยพร้อมกัน คนละหนึ่งคนละหนึ่ง10 ต่อเท่าไหร่วะ3อะ